โอเคกราบ
สวัสดีกับท่านผู้เจริญทั้งหลายคนในทวัฒโจบันกับเกมที่มีชื่อว่าอะไรคิว
มึงแย่งกูเปิดตัวเหรอไอ้สัตว์นี่
เกมอะไรบอกกูมาก่อน
เอาไอ้สัตว์แล้วมึงเข้ามาแล้วมึงไม่รู้เนี่ยนะมึงหมายความว่าไงวะ
ให้มึงพิธีกรเปิดชื่อดูดิเอสกูก่อนมึงเร็ว
ชื่ออะไรไม่รู้กว่าไม่ถูกแต่มันชื่อตามนี้
อ้าว
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
ซึ่งเกมนี้มันคือเกมแบบเกมที่เล่นแบบไหนคิว
เอาแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงพากูมาเล่นน่ะ
เกมนี้มันง่ายๆเลยคิวเราแค่สตาร์ทเครื่องขี่รถไฟแล้วไปถึงจุดหมายเพื่อได้รถไฟสีทองแต่ประเด็นอยู่ที่คือเราไม่สามารถขับเร็วเกินได้เพราะมึงจะแหกโค้งแล้วออกไปด้านล่างไง หรือถ้าไปชนกับรถคันอื่นก็จะระเบิดปึ้มมันก็ทุกคันไงคิว
เป็นเหี้ยอะไรก่อนเนี่ยสัตว์เป็นบ้าปะเนี่ย
โอเคมึงเลือกมาได้เลยหรือว่าจะนั่ง พร้อมกันหรือเลือกไปคนละคัน
ไม่รู้ผมไม่รู้สามจบผมไม่รู้ผมไม่รู้แล้วมันไปยังไงวะเนี่ย
กูไปคันกูไปคันยาวสตาร์ทเครื่องก่อน
สตาร์ทยังไงวะ
อยู่ตรงนี้มึงมาสตาร์ทดิ
อ๋อ
มันมีให้กดอยู่เนี่ย อ๋อมันมีติดติดดับด้วยนะคิวมันมีติดติดดับด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องสตาร์ทอีกรอบ
เออ
สตาร์ท
เอาไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ผมเอ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้พูดถึงอะไรเลยนะจับไอ้คนข้างๆผมนี่
ไปเดี๋ยวกูไปขับเครื่องนี้เองระวังด้วยอย่าเร่งเครื่องเกินไปเดี๋ยวมึงแหกโค้งนะ
โอ้ โอ้ว้าวโว้ โว้สุดยอดไปเลยอะไรวะเนี่ยกำแพงที่โดดบัง
จงจำไว้
จะขอร้องก่อนโอ้ชิตโอ้โอ้ แอะ
กูว่าแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
คิวมานั่งไหมคิวมานั่งไหม
ไหนดูดินั่งกับมึง
เอ้ยตรงนี้มุมดีโอเคไปเลยแล้วมันสามารถปล่อยได้อันนี้ด้วยนะเครื่องยิงได้แต่ระวังนะอย่า โอ้เดี๋ยว เชื่อใจกูคิวกูขับได้ดีมาก
อะไร
โอ้
เชื่อใจเหรอพูดว่าอะไรนะเชื่อใจเหรอพูดว่าอะไรนะเชื่อใจเหรอแม่
ใจ
เอ้ย
มึงแค่เชื่อใจเว้ย คน
ทุเล่ไอ้เหี้ยเชื่อใจก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
และสาเหตุที่มันสามารถออกได้ง่ายได้ง่ายๆเลยคิวก็เพราะว่าแรงโน้มถ่วงน้อยชิบหาย
สวัสดีครับพี่ เดี๋
ไหลวะเนี่ย
ยว ใครแม่งมานีวะเนี่ย เดี๋ยวหนูเป็นไรหนูเป็นไร
ขึ้น คิวขึ้น
น้อง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันน้องสาวเข้าไปอยู่ในสายด้วย
มาคิวกูบอกเลย กูขับได้นะ
โอ้ชิต
หาละคิวไม่
โอ้ชิตโอ้
ทำไมคิวทำไมคิว
น้องกูเป็นอะไรไปแล้วน้องกูเป็นอะไร
กูบอกเลยว่า สายการบันเอ็กซ์เพรสนี้สามารถขับได้ดีมากแต่รอเครื่องสตาร์ทก่อน
เดี๋ยวน้องกูเป็นอะไรเดี๋ยวน้องกูเป็นอะไร น้องกูเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
คิวมึงมาก่อนก่อนที่มันจะหัวเราะอะไร
ไอ้เหี้ย
ขึ้น เดี๋ยวนี้
มึงก็รีบๆไปสิเอ้ย
จะได้เล่นเครื่อง เฮ้ยอะไรวะนั่น
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
อะไรบึ้มบึ้ม อะไรบึ้มบึ้มนั่นนะ เบาๆก็พอแบบซอฟ ซอฟ ไม่มีอะไรมาก ปลอดภัยเห็นไหมกูบอกแล้วขับทีปลอดภัยมากเลยอ่ะเมื่อกี้กูเห็นอะไรเดี๋ยว ไปได้อยู่เดี๋ยวเร่งเครื่องเฮ้ยอ่ะ ลาก่อนคิว
โอ้ชิต ขวยเอ้ยแหวง
กูบอกแล้วอันไม่ติดแป๊บนึง
กูไปเองมา
มึงขับไหนดูเดี๋ยวดูดิว่า ปักคิวเนี่ยจะขับได้ดีขนาดไหนแล้วทำไมกูยืนท่าแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห
วิธีของกู ง่ายๆ
เย้
นี่แหละวิธีของกูอะทิ้งมึงไว้กลางทาง
รถอะไรเนี่ย รถอะไรที่ตกมาอยู่แบบนั้นนั่นน่ะ
วิธีกูคือทิ้งมึงไว้กลางทาง
เวทครับอย่าชนนะคิว มึงเชื่อใจกูว่ามึงอย่าชนเลย มึงไม่สตาร์ทก่อนอ่ะ
กูกดไม่ได้อะ
โอเคเป็นหนึ่งยานะคิว
มันยิงไงวะ
อย่าชน
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูก็บอกแล้วว่าอย่าชนเวรกรรม
เดี๋ยวนะแทนที่เราจะใช้รางรถไฟทำไมเราไม่เดินเอาล่ะ เฮ้ย นี่ไงเราก็เดินกันได้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ตก
ทำไมตก
หรือไม่ก็ไปเจอใครก็ตามที่สามารถระเบิดมึงได้อะ
โอ้ยมัน easy เว้ยเพื่อนดูดี
มันก็แบบนั้นไงมันง่ายเกินไปมันไม่ใช่คอนเทนต์
โอ้เราเวลาเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันง่ายๆบ้างดีไม่ใช่ว่าเดินตามทางเขาตลอด อะไรของแม่งวะน่ะเอาล่ะเราจะใช้ความ genius ของเราในการ
เฮ้ยเชี่ยเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เจอรถคันสีแดงดิบออกจากกลางเนี่ย
อะไรอะ เราต้องใช้ความ genius เกมนี้เราไม่ต้องแบบทำตามกฎเสมอไปเว้ยเราต้องแบบแหกกฎบ้าง
โอเคเดี๋ยวกูจะรีบขับไปชนมึงให้ได้เลย
มาเลยมาเลยมากูรออยู่มากูรออยู่ด้านบนเนี่ยมาดิ
แต่กูสตาร์ทรถยังไม่ติดที
รอกูรออยู่ด้านบนมาเลยเพื่อน
แต่กูสตาร์ทรถไม่ติดที
มาเลยมา กูแต่ว่ากู
มาถึงเวลาแล้วเร่งเครื่องเลย
ไม่รอให้มึงแบบมาชนกูหรอกนะ กูไปก่อนละบ๊ายบาย
กูบอกเลยกูมาด้วยความเร็ว
อ๋อเร็วอะไรเหรอนั่นน่ะ
เดี๋ยวเรากูต้องรอก่อนเดี๋ยวกูกลัวแหกโค้งเนี่ย
โอเคเราต้องใช้ความ genius เว้ยแล้วนั่นอะไรนั่นน่ะ
มาแล้วคิว
เราต้องใช้ความจีเนียสในการขึ้น นี
มึงไหน
่
กูเห็นคุณผู้หญิงเขากำลัง
อันนี้อะไรเนี่ยจำกัดความเร็ว10
กูเห็นใครตกไปด้วยเมื่อกี้ กูเห็นใครตกด้วยเมื่อกี้เร่งเครื่องแล้วก็ตกไปเลย กูมาแล้วคิว
แล้วจุด
กูมาพร้อมกับกล้ามใหญ่
เดี๋ยวจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย จุดสิ้นสุดเนี่ย
ๆคุณผู้หญิงคุณเอาน้ำอะไรเนี่ยคุณผู้หญิงหัวเขียว
เดี๋ยวจุดหมายมันอยู่ตรงไหน
มึงกูบอกแล้วไงต้องไปด้วยนี้เพราะว่าถ้าไปถึงจุดหมายเราก็จะได้ รถไฟสีทอง
นั่นแหละแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ
อ๋อชิบหายแล้ว
เผลอๆถ้าเลี้ยวผิดทำไง
ชิบหายแล้วโอ้ โอ้ รอด กูไม่ไปเลยไปเลย
ถ้าเกิดเราเลี้ยวกันผิดทำไง นี่ขนาดกูไม่ได้ขี่รถไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นโปรลอยตัว
ฮะโปรลอยตัว what the heck
ไอ้ผู้หญิงผมเขียวดิผู้หญิงผมเขียวเอวนี่แม่งเป็นแม่งลอยตัวได้สัส แม่งไม่ท้าทาย ไปแบบนั้น
เอ้า การท้าทายบางครั้งมึงก็ต้องมีความฉลาดอยู่ในนี้บ้างสิ
มึงก็เดินแบบไร้จุดหมายแบบนั้นไปดิ
ได้ มึงพูดเองนะจุดหมายกูตอนเนี้ยมีอยู่หลายที่นะเว้ย
ถ้ามึงคิดว่ามันน่าสนุก ไปกูจะไป
แล้วกูบอกเลยกูเดินแบบไม่ไร้จุดหมายหรอก
โอ้แล้วมึงจะอยู่สตาร์ททำไมอยู่ตัวฟ้าเหรอ
<laughs> ไอ้
คนหนึ่งที่อาจจะช่วยกูได้
เออ มันยิงยังไงวะ มันยิงยังไงวะ อยากจะรู้อะ
มันลองกดปุ่มธรรมดาก็พอดิ
กดปุ่มธรรมดาคืออะไร คลิกซ้ายเหรอ
คลิกไปเลยอ่ะ
ไม่ได้ คลิกขวาก็ไม่ได้
ต้องกดตรงไหนกดคลิกขวาดูดิ
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว เออ
เอาชิบหายแล้วมากั้นตรงนี้ ต้องมีใครสังเวยเพื่อระเบิดอ่ะ เอาอะไรเอาอะไรอะไร
มึงแน่ๆ
ทำอะไร เพื่อน
โอ้ ถ้ามันฉลาดมันก็
ไม่ตัว
นี่เพื่อนกูมันไม่ฉลาดเลยใช่ไหมเนี่ยแต่ละคน
กูขอสตาร์ทก่อน
มัน
เดี๋ยวกูขอไปหลบกูไปกันสิ่งกีดขวางก่อนโอ้
ดูนะ
เอาไม่บึ้มอ่ะ เอาไม่วีบึ้มอ่ะ
ลาก่อนบัน <laughs> ลาก่อน <laughs> เอ
โอเค้
ยเอ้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 ย
ยูเรากดยิงดิ
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ติด เอ้า แล้วมันยิงเองอัตโนมัติอะไรวะเนี่ย
ไปเลย ยิงเลยคิว
มันยิงเองอ่ะ
ยิงเลยตรงเนี้ยยิงเลย
มันยิงไม่ได้นี่
ยิงเลยสิยิง
กดยิงไม่ได้เนี่ย กดยิงแล้วเนี่ย ยิงหลายรอบแล้วด้วย ยิงสิแล้วเนี่ย
หรือมึง กด
แล้วพอกูถอยมาแม่งก็ มันก็ยิงเองเลย
ไหนมึงขับมึงคุ้งขับมัน
มันไส้ไอ้เหี้ยนานแล้วนะนานแล้วนะ
มาเดี๋ยวมาเราขับคนละคันกัน โทมัส is the fucking game โอ้กูสตาร์ทคันเดียวได้ว่ะ ไปเลย Gas gas get up at night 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 like a fire
รีบๆไปดิ โอ้
เลโอโอ้โหชิบหายแล้วต้องไปชน มาก่อน
<laughs> แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เสียงระเบิดอยู่ไร
ไม่มันเสียงแหลมอ่ะมันเสียงแหลมอ่ะ
เสียง กาลกินี
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงตกใจ
โอเคดีที่เมื่อกี้มึงไม่ได้ยินคำด่ากู
โอ้โห
โอเคมีคนกำลังจะตายไปไม่ช้า กูขับเองเพื่อนไว้เฉย มาคุณนั่งไทย
มึงบอกเองนะมึงจะนั่งท้ายนะลาก่อนวัน <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
จะไปถึงไหนได้สักทีไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยเหี้ยสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน
เอามาเดี๋ยวกูสตาร์ท
อ๋อสตาร์ททีสตาร์ทที สตาร์ทดี
กูสตาร์ทอยู่แป๊บนึงแป๊บ ดู big ass กูด้วย ตัวละครกูช่าง big ass ตัวละครอาจจะธรรมดาแต่ไอ้คิวบอกว่าอย่าเล่นเครื่อง
<laughs> กูรอเวลามานานแล้วที่จะแกล้งไอ้วัน
ไอ้เวนนี่แม่ง เฮ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงผมขับเองผมขับเอง ผมได้เอง
อะไรวะ
ดูขับครั้งนี้แหละได้แน่ๆ ไอ้คิวมานั่งคนสุดท้ายแล้วมึงอ่ะ
เอาคุณผู้หญิงไปแล้วไอ้เหี้ย
โอเค เบรก
เฮ้ย
เบรกกูเบรก
<laughs>
ให้ขับง่ายแบบ
ไหนเราจะมาลองดูกันนะว่าคุณเนฟูมาโจบันเขาจะทำไงต่อ
ง่ายไม่นะมัน เอ้ยเดี๋ยวถอย
โอ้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 
โอ้ มาไม่
ไอ้เหี้ยจะไปได้ถึงไหนเนี่ยฮัลโหล
กูจะว่าไม่ได้ไปอะไร กูรู้ว่า รถ
เอาแล้วมันไปได้นะเนี่ย ทำไมมึงยอมแพ้แค่เนี้ย
ไปได้ก็เหี้ยเพื่อน มาขับใหม่ครั้งนี้จะได้
โอ
เมื่อกี้กูได้เปิดทั้งตุ้มแล้วเมื่อกี้มันคือเหี้ยอะไรวะ
้ เจะรู้
ไป อ้าวเหี้ยเอียงออนเลย
ชิกะชัก ชิกะชักชิกะชักเอาไม่ไปด้วยอ่ะกูไปเอง
มานี่นั่งคนนี้นั่งคนนี้คิวมาเลยคิวมาตรงนี้เร็วเร็วเร็วขาดอีกคนนึงใหญ่ชนย่า โอ้โอ้ ไปเลยเพื่อน
แล้วทำไมกูท่าแบบโอ้โหท่าโคตรสแวัก
ไปเลย พลังหาป้าลงในเครื่องนี้ ไปเลยโทมัสอิสปักเกนมึงเข้าใจไหม น้ำโออิชิกูอยู่ไหน
โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่นะโอ้โอ้ กูว่าไม่น่าใช่ละกูว่าไม่น่าใช่ละลาก่อน
บายบายค่ะไปกินข้าวนะคะ
โอเค
ไอ้เหี้ย
กูจะได้ขับไปถึงไหนบ้างไหมไม่ได้วันนี้ โอ้ยหัวร้อนกับเกมผีไม่พอกูต้องมาหัวร้อนกับเกมหานี่ด้วย
เอาแล้วใครดับเครื่องเนี่ย
มึงก็สตาร์ทอยู่ไอ้เวรกรรม
เอา
ไอ้เกี้ยว
มึงอ่ะกูเป็นคนสตาร์ทอยู่แล้วมึงอ่ะอะไรไอ้เวน
เฮ้ยขับได้ขับได้ว่ะลองขับได้ลองขับดูลองขับ
เหี้ยอะไรเนี่ย ลองขับลองขับ
เฮ้ยลองขับได้ขับได้นั่ง ไปดีกว่าเพื่อน
กูเดี๋ยว
โอ้ยมัวหมดแล้วมัวหมดแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้ละ
คุณผู้หญิง แม่สาวผิวชมพูผมรู้ว่าคุณน่ารักขนาดไหนแต่คุณช่วยอย่าทำให้ผมหัวร้อนได้ไหม ไม่ต้องทำแบบนี้
อะไรของ
ฮะ โอนละวะ ยิงเดี๋ยวนี้ กระสุนมันก็มาช้าเหลือเกินระเบิดวิดบึ้ม วิด
โอ้ โอ้ลาก่อนบัน ลาก่อน
มาวะ
กูเห็นอะไรไม่รู้ใหม่ๆตะเกีย
บึ้ม
เฮ้ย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 
วิด บึ้ม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไม่ยิงอ่ะ
<laughs> แล้วกูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาคือได้แล้วครั้งนี้ได้โอเคมาเดี๋ยวกูสตาร์ทเอง
โอ้ อ๋อไอ้เหี้ย อ๋อโอ้
อะไร
อะไรวะ กูไม่ไหวละอะไรเดี๋ยวกูไม่ไหวละ
อาคิวเหลือที่สุดท้ายแล้ว
ขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นคนเดียวดีกว่า
ไปเพื่อนไป ขออย่าให้มีอีน่าตัวไหนต้องมาทำให้เราต้อง เอ้ยอย่า ดีไปเพื่อนไปสู่แกนไลน์กันเถอะ
มุ่งสู่แกนไลน์
ตามหาวันพีพูดสิ่งที่ไม่มีจริง
อะ
ไปเลี้ยวเพื่อนไป
เออค่อยๆไปอย่างงี้ใช่ไหมค่อยๆไปสินะ
มึงมาแล้วเห็นอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่า
ลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยดี
ไม่ต้องไปไหนกันแล้ววันเนี้ย
มาเนี่ยสตาร์ทได้แล้วครั้งเดียวสตาร์ทได้เลยมามึงหน้าอันที่นี่ไปเลยครั้งนี้ต้องได้แน่นอน บอกเลย เชื่อฝีมือกูมึงเชื่อในตัวกูไหม
อืม ไม่
เย้
เออนั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ยกระสุนแม่งเด้งกลับด้วยโอ้โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ ลูกไฟร้าย
โอ้ <laughs> โอ้
เฮ้ยครั้งนี้มาดีว่ะ ไม่มีสิ่งกีดขวางไม่มีอะไรเลยเราขับได้ชิวเฉียด เบรกขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เบรกตรงนี้ให้รถเหลือ12แล้วเราก็ลงมาแบบนี้ เยี่ยมแล้วเราก็จะเลี้ยวแบบนี้ ใส่ความแรงที่15ก็พอแล้วก็เร่งเครื่องไปให้ความแรงถึง10 15 15 15สิเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค เห็นไหมง่ายจะตายอู้
ง่าย กูขอตัด flashback ไปช่วงต้นๆได้ไหม
<laughs> เห็นไหมโอ้ สบายหรือเลย
โอ้ นี่กูก็ต้องมานั่งเฉยๆเพื่ออะไรเนี่ย
โอเค เอาโอเคมาเริ่มแล้ว
กูเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
โอ้มันเอียงแปลกๆนะเนี่ย
เหลือเหี้ยอะไรล่ะทางมันเอียงอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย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 
โอเค จุดตรงนั้นคือกูต้องเร่งเครื่องเพราะมึงเห็นอะไรลงๆนั่นไหม
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เร่งให้เต็มกำลังเลย อ้อ
เออโอ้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 
เห็นไหมง่ายจะตายอู้เห็นไหม ง่ายจะตายอู้
ง่ายอย่างนั้นเหรอ มึงพูดอะไรนะง่ายอย่างนั้นเหรอ ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย คือ ขับเอง
แม่งเลย เราจะไม่นี้อะไรทั้งสิ้นพอแล้วความคาดหวังกูขึ้นไปคนเดียวดีกว่า โอเคครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็น่าจะขึ้นไปไม่ถึงอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไอ้เหี้ยเราอาจจะถึงความใฝ่ฝันก็ได้เดี๋ยวกูจะไปรับมึง
กูไม่เชื่อมึงหรอก
กูขอเร่งเครื่องไปก่อน